แล้วก็ มันเป็นการขายจิตวิญญาณให้คนได้เห็นว่านี่คือความศรัทธา ที่ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วต่อไปในการข้างหน้าเนี่ย สถานที่เหล่านั้นมันก็จะเป็นรากเหง้า ของคำว่าพุทธศาสนา ที่โลกจะต้องจดจำ และ จดบันทึกเอาไว้ว่านี่คือผู้มีบุญลงมาเกิด นี่คือผู้มากบารมีมาเกิด แต่ ใช่ว่าคนนั้นเนี่ย จะยอมรับได้ง่ายๆ เพราะทุกคนนั้นเนี่ย มักจะไปพอใจกับคำว่าความเป็นสมถะ พอแต่สิ้นอายุไขไปแล้ว ก็เหลืออยู่แต่คำว่าเสาสัญลักษณ์ ว่านี้เนี่ย เคยเป็นที่อยู่ ของครูบาอาจารย์ผู้คงแก่เรียน แล้วต่อจากนั้นคนทั้งหลายก็เลยสงสัยว่า สมัยก่อนนี้เนี่ย ครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ย มาอยู่เพราะว่าพญานาคนิมนต์มา หรือว่าเทวดานิมนต์มา หรือว่าชาวไร่นิมนต์มา ทีนี้ ลูกศิษย์ก็จะตอบว่าไม่ ไม่ใช่พญานาคนิมนต์มานะ แถวนี้เป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยเป็นชุมชนที่ใหญ่ทั้งหมดเลย เพียงแต่แค่ว่า ทุกวันนี้มันไม่มีหลักฐาน
ป้ารู้แต่ว่ามันอยู่ บ้านมันอยู่นั่น
อ้าว
สวนสัตว์โคราช
แล้วถามจริงๆเธอชุมชนนั้นเนี่ย
สวนสัตว์โคราชแถวบ้านพ่อ
มันเป็นกระท่อมนาหรือว่ามันเป็นเมืองกันแน่
ไป ไปไหม ฮะ
ลูกศิษย์พระก็บอกว่ามันก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นี่แหละ อ้าวและหมู่บ้านใหญ่นี่ถามจริงๆเถอะ เขาเอาอะไรมาทำเสนาสนะให้ครูบาอาจารย์อยู่ เขาก็เอาไม้นี่แหละ เขาก็เอาฟ้าจากฟ้าอะไรต่างๆนี่แหละมาทำให้อยู่ แล้วในช่วงนั้นน่ะมีพระอยู่กี่รูปโอ้พระนี่เป็นร้อยๆองค์เลยนะติดตามครูบาอาจารย์มา
ไม่ชามะนาวเมื่อเช้านั่งกินกาแฟแล้วสั่งชามะนาว
ที่ผมถามนี่เพราะว่าผมต้องการอยากจะดูศักยภาพของบ้านเมืองนี้เนี่ย
ยังไม่หมดเลยมัน
ว่าเขาอยู่แบบ ชุมชนหรือว่าอยู่แบบเจ้าพญา ก็บอกว่าอยู่แบบชุมชนใหญ่ ทีนี้ เรื่องราวเหล่านี้ก็ถูกบันทึกเอาไว้ในความสงสัย ของบุคคลที่ไปพบเห็นว่า ทำไม พุทธศาสนาเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ย เกลอแต่ว่า ไม่ยิ่งใหญ่ ตรงไหนตรงไหนก็มีแต่วัด ตรงไหนตรงไหนก็มีแต่ใบเสมา แต่ว่ามีแต่ใบเสมานะแต่ว่าไม่มีกุฏิ ไม่มีศาลาไม่มีคันคูคันน้ำอะไรต่างๆเลย ท่านก็เลยพูดบอกว่าตรงนี้ก็เคยเป็นโบสถ์โบราณนะ แต่ขนาดนั้นเนี่ยเราก็ยังไปชื่นชมนะว่าเป็นอารยธรรมโบราณ อารยธรรมที่เต็มไปด้วย ชุมชนแบบ เขาเรียกว่าชุมชนแบบบ้านๆนะ แต่ถ้าจะตามหาชุมชนอันนี้ก็ต้องไปเล่าประวัติมาตั้งแต่พ.ศ.ไหนมาแล้ว ว่านี้พุทธศาสนาเนี่ยเผยแพร่อยู่ในเมืองนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่มันจะแตกต่างกันกับอีกเมืองหนึ่ง เช่นอย่างเขาบันทึกถ้อยความเอาไว้ว่า อย่างเปรูอย่างอียิปต์ อย่างพวกฟาโรห์อย่างพวกมายาเนี่ย เขานี่ก็ว่ามันสูงแล้วนะ คนยังปีนขึ้นไปบนยอดเขาสร้างเมืองได้อะ ไอ้นั่นมันเกิดจากอะไรกันแน่ ของเรานี่อยู่ก็ดินแท้ๆแทนที่จะสร้างเมืองได้กลับสร้างได้เพียงแค่กระท่อมหญ้า ลัทธิของเขานี่ก็ใช่ว่าจะวิเศษนะโอ้โหแต่ว่าก็สร้างแบบมันสุดยอดคือกัน แต่ว่าศาสนาของเรานี่ก็สุดยอดของวิเศษ แต่ว่าสร้างแบบไม่วิเศษ <laughs> สร้างแบบสมถะสร้างแบบเลื่อนเลื่อนลอยลอยแบบไปตามยถากรรม ทีนี้ทวยเทพเทวดาเนี่ยเขาก็เลยตั้งคำว่า ครึ่งพุทธกาลเนี่ยศาสนาจะอยู่ได้เพราะสามโพสี ครึ่งพุทธกาลนี้ศาสนาจะตั้งมั่นอยู่ได้เนี่ย เพราะสามโพสี ข้อที่หนึ่ง คนจะหลั่งไหลมาศึกษาพระธรรมคำสอน แบบเอาจริงเอาจัง แล้วก็พระโพธิสัตว์ จะทยอยกันลงมาเกิด เพื่อผนึกกำลังสร้างถาวรวัตถุเพื่อรองรับ กับคำว่า ความตั้งมั่นอันยิ่งใหญ่ บวกกับอันที่สามก็คือ จะมีบุคคลผู้ออกบำเพ็ญ คล้ายๆว่าศึกษาแล้วก็ค่อยมาบำเพ็ญทีหลัง ก็จะเริ่มมากแหละ ไปที่ไหนที่ไหนก็จะเปิดสำนักสอนธรรมะธรรมโมแบบเอาจริงเอาจังเลย โยมก็สามารถสอนได้ พระเณรก็สามารถสอนได้ ทุกอย่างสอนได้หมด
นั่งก็ที่นอน
ส่วนใครจะบรรลุมรรคผลนิพพาน
ไปเจอลุงกับป้าคน
ก็สามารถทำได้ แต่ว่าสามโพสี ยังไงก็หนีไม่พ้นคำว่าวัตถุที่มั่งคั่งและยิ่งใหญ่ แล้วก็ติดระดับโลกด้วย ฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่เกิดมาในยุคนี้เนี่ย ถ้าท่านจะบ้าวัตถุเอาจริงเอาจังเนี่ยก็อย่าด่วนไปตำหนิท่าน เพราะว่าสามโพสีนี้เนี่ย มีหนึ่งเป็นวัตถุที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่ว่าจะใครจะสร้างได้ มันจะมีอยู่ในกลุ่มของสามโพสี และอีก โพสีหนึ่งก็คือ คนทั้งหลายจะหลั่งไหลมาปฏิบัติธรรม เด็กน้อยเด็กนิดนี่ ศึกษาพระไตรปิฎก หัดนั่งสมาธิแล้วก็กล่าวธรรมะอยู่ตลอดเวลา อันนี้เขาเรียกว่าโพสีหนึ่ง ส่วนโพสี อีกโพสีหนึ่งนั้นก็คือ จะมีการค้นคว้าเขาเรียกว่า เอาพระไตรปิฎกเนี่ย มาสาธยายธรรม ทบทวนเอาจริงเอาจังเลย แล้วก็จะออกบวชออกบำเพ็ญไปเผยแพร่ไป ทุกคนทุกแห่ง แต่ทีนี้การเผยแพร่พุทธศาสนานี้เนี่ย ก็มีอยู่3ระดับด้วยกัน หนึ่งระดับผู้มากด้วยบารมี ก็จะไปไกลหน่อย ธรรมะมีความมั่นคง ลูกศิษย์ลูกหา ได้สนทนาแล้วไม่สงสัย อันนี้เขาเรียกว่าผู้มากบารมี กับอันที่สอง เอาคำสอนมาทบทวน ฟังดาสงสัยไปด้วยปรึกษาหารือกันก็พอจะเข้าใจอยู่อันนี้อันที่สอง ส่วนอันที่สามนี้เขาบอกไว้ว่า ไม่มีคำตอบให้แต่ว่าศึกษาได้ทั้งหมดนั้นก็คือในพระไตรปิฎกญาติโยมศึกษาได้หมด นะ คือในยุคนี้เป็นยุคครึ่งพุทธกาลสามารถทำได้ แต่ทีนี้หลวงพ่อจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคำว่า วัตถุ เขาเรียกว่าโพสีแห่งวัดแห่งมหาทานหรือว่า โพสีแห่งเขาเรียกว่าสมบัติวัตถุที่ล้ำค่า คนเราสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยมานาน ธรรมะก็ฟังมากพระก็ไหว้มาเยอะ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เรานั้นเป็นคนที่มีบุญ
ใส่รถเข็นลำบากเอารถเข็นใส่ก่อนแล้วเอาเนี่ยวางทับรถเข็น
แต่ที่นี่บุญน่ะมันมีทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย ถ้าบุญเปิดเผยนี้ก็
เขาไม่ใส่รถเข็นลำบากมากเลย
เขาเรียกว่าสร้างทานที่อยู่ในรูปแบบ <coughs> ส่วนบุญที่ไม่เปิดเผยก็คือซ่อนเร้นเอาไว้ในใจ และก็บอกว่าฉันเนี่ยสงบแล้ว ฉันเข้าถึงธรรมแล้ว ฉันนั้นเนี่ยพ้นแล้ว ฉันได้มรรคแล้วฉันได้ผลแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า บุญแบบไม่เปิดเผย กับบุญแบบเปิดเผย แต่ทีนี้บุญที่ไม่เปิดเผยนี่นะ มันเป็นบุญที่จะต้องพูดกับผู้มีปัญญา หรือว่าพูดกับบุคคลผู้มีบาปน้อย นะ ถ้าคุยกับคนที่มีบาปมากเนี่ยคุยไม่ได้หรอก เขาจะตั้งข้อสงสัย เราจะต้องไปคุยไปสนทนากับบุคคลผู้มีบาปน้อย เช่นอย่างสมมติว่า ไม่ว่าเราจะตั้งมโนอะไรขึ้นไป เพียงแต่แค่ตั้งจิตปรารถนาอธิษฐานปั๊บ จิตจะเบิกบานรู้กันที่ใจ ไอ้รู้กันที่ใจเนี่ยเขาเรียกว่า สนทนากับผู้มี บาปน้อย นะเขาเรียกว่าบาปมันน้อย สามารถสัมผัสได้ แต่กับอันที่สอง คนเราจะเชื่อเขาจะเชื่อยาก ถ้าเราไม่เห็นวัตถุทายทานเนี่ย ไปพิสูจน์ให้เขาเห็น คำว่าเสีย ร่ำรวยได้เงินทอง ครอบครองของที่มีค่า ทรัพย์สินตั้งมั่นอยู่ใน ทรัพย์สินตั้งไว้ในราคา แต่กลัวโจรกาจะนำไป ไอ้นี้ก็ มันก็ยังระแวงอยู่ดี ไอ้คนไม่รวยนะแต่ว่าไม่แต่งตัวหรอก ทำไม ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีใส่เพชรใส่ทองใส่เครื่องประดับไม่ได้เดี๋ยวมันมาโจรกรรมเอาไป อันนี้ก็เศรษฐีคือกันแต่เศรษฐีแบบปิดบัง แต่มีเศรษฐีอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า ยกเอาธรรมทั้งหลาย มาฝากไว้ ในใจมนุษย์ มอบความบริสุทธิ์ สร้างสาธารณประโยชน์ให้ มีคนจำนวนมาก ต่างก็หลงไหล คลั่งไคล้จะมาเกิด โดยไม่ได้พกพาบุญมาเลย อันนี้คนจำนวนมาก คลั่งไคล้แผ่นดิน อยากจะมาเกิด พอมาแล้วมาได้พกพาความสมบูรณ์มา ในที่สุดก็เลยกลายมาเป็นว่า เป็นมนุษย์ตกหล่น ที่ขาย ความอัตคัดขัดสนให้สังคมเขาเห็น ทีนี้เศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายเขาสร้างกุศลกับสิ่งเหล่านี้เขาก็ได้กุศล ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะก็ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะยายเดี๋ยวโทรกลับนะยาย
แต่ทีนี้ ในหลักของศาสนาเนี่ยก็จะมีการถ่วงดุลว่า สร้างสังคมให้น่าอยู่ กับสร้างความยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนา กันไม่ออก บางคนก็ให้เหตุผลว่า ถ้ามีธรรมะธัมโม ก็ไม่ต้องสอบผอมโซอยู่นาน ไม่ต้องมาเรียนรู้สังขาร เพราะพบพานแต่ความสมบูรณ์ใหญ่ อันคำว่าบุญ ที่เกิดขึ้นแล้วอย่างมากมาย จะปกป้องผิวกาย ไม่ให้ระคายมีมลทิน
สาธุ
อันนี้คือหลักของคนมีบุญเขากล่าวอย่างนี้
สาธุสาธุ
ถ้ามีบุญแล้ว ก็ไม่ต้องไปชอกช้ำอุรา ไม่ต้องไปเสียน้ำตา กับลูกหลานทั้งหลาย ถึงคนนั่นคนนี้ จะมาเกิดอย่างมากมาย เอตโรนิดหน่อย เขาก็ถอยใจแบบมีสติ เอตโรนิดหน่อยเขาก็ถอยไปแบบมีสติ เขาไม่ลามปามปู่ย่าตายายมากจนเกินไป
แม่เลยครับ
นี่ก็แสดงว่าคนมีบุญ
ผมว่าอยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่กลับรถก่อน
จะปลูกฝังสิ่งใด เขาไม่โหยหาเกินความพอดี ถึงใจนั้นอยากจะเป็นเศรษฐี ก็ยับยั้งจิตใจได้ หันหน้ามาดูครอบครัว ยังไม่ถลำตัวเกินขอบเขตไป ครอบครัว มีจิตผ่องใส เพราะว่าผลทานร่วมกันมา ถ้าเป็นบางคนนี่ไม่ได้นะ ฉันต้องการอยากจะได้บ้านแม่จะต้องไปขายที่ไร่ที่นามาให้ฉัน แล้วฉันอยากจะยกบ้านแหละ มันได้ไวที่ฉันนั้นเนี่ยอยากจะออกจาก อกของพ่อแม่ไปอยู่ส่วนตัว ไอ้พ่อแม่นี้ถ้าไม่มีบุญนะร่วมทานกันมานะ ก็ต้องขายไร่ขายนาแบ่งมันไปเลยไปมันจะได้ไม่มาคุยมาก ถ้ายกให้มันวันนี้ยังดีกว่ามาทะเลาะกันในวันหน้าเอาตัดให้มันไปเลย20 ไร่มันไปขายไปหมดแล้วก็ช่างหัวมัน ไอ้นั้นเขาเรียกว่า ลูกบาป แต่ถ้าลูกมีบุญนี่อย่างที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง บุญกุศลเหล่านั้น จะสำคัญที่ใด และเห็นสิ่งไหน ถึงจะได้ของมีแบบล้ำค่า ถึงจะได้ของล้ำค่า คำตัดสอน เป็นอนเนก ผ่านมา เราจะขอ ตั้งปุจฉา เป็นข้อธรรมอธิบาย คือเป็นข้อธรรมอธิบาย ข้อที่หนึ่ง ไขว่คว้าหาความรู้ บุคคลผู้เชิดชู ในกุศลน้อยและใหญ่ ถ้าขึ้นชื่อว่าพบมรรคผล ก็อนุโมทนาไม อย่าปกป้องปิดบังกาย ว่านั้นไม่ใช่แนวทาง คือถ้าเขาคิดดีพูดดีทำดีอะไรต่างๆเขามาเล่าฟังปั๊บ อนุโมทนาเลย อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สอง ครองใจให้มั่นคง เดินตามแบบพระพุทธองค์ ไม่ต้องตั้งลังข้อลังเลสงสัย ถึงคำสอนนั้นจะมากล้น ก็ใช่ว่าจะห่างไกล เอามาปฏิบัติทำในใจ เพียงไม่พอประโยคก็ได้ความ ไม่ต้องไปเอามาเต็มพระสูตรหรอกมันเยอะแยะเกินไป เอามาเพียงแค่ไม่กี่ประโยคพอที่ใจมันรับได้ มันก็จะได้เนื้อความ แล้วก็อีกข้อที่สาม นิสัยของมนุษย์ บางครั้งก็ชุยแฉก พูดจากระแทก เราก็ใช้สติฟัง ถ้าขึ้นชื่อว่าบุญ ที่กุศลเราสร้างมาค้ำ มันจะมีจิตที่ว่าทิพยวิมาน ไม่สั่นคลอนตามอารมณ์ คือถ้าเรามีบุญกุศลที่เราสร้างเอาไว้ในอดีตเนี่ย มันจะมีบารมีเนี่ยปกป้องไม่ให้เรานั้นเนี่ย เขาเรียกว่า ไขว้เขว หรือ ทะเลาะวิวาทกัน เขาเรียกว่าเรานั่งนอนอยู่ในวิหารธรรม ต่อจากนั้น ทวยเทพเทวา เมื่อถึงเวลา ก็จุติอย่างสนุกสนาน ครอบครัวนี้ อยู่ในพงศาวดาร และเป็นตำนาน ในสัมมาทิฏฐิ นี่ก็อุปมาให้ฟัง
ธุสาธุ สาธ
เมื่อุเราตั้งเจตนาเอาไว้อย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยรู้ว่า ทวยเทพเทวดานั้นเริ่มรักใคร่เอ็นดูตระกูลของเรา
สาธุสาธุ
อันคำว่าบุญ ของทวยเทพเทวา อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า เขาอดอยากเสียที่ไหน เขาไม่ได้คับแคบ ในกุศลน้อยใหญ่ ถ้าเขาจะลงมาครั้งคราใด ใช่ว่าเขานั้น จะขาดแคลน คือเมื่อเขาได้จุติลงมาเกิดในครอบครัวของคนใดคนหนึ่งแล้ว ใจเขาจะกว้าง เขาไม่ขาดแคลน เขาพร้อมที่จะหยิบยื่นความสุขให้กับครอบครัว พ่อแม่ และคนอันเป็นที่รักในครอบครัว ใจเขาจะกว้างมันดังแม่น้ำแล้วก็เย็นด้วย แล้วก็พูดจาแบบมีสัมมาคารวะ
สาธุ
ถือว่าได้แก้วประเสริฐ ล้ำเลิศกว่าสิ่งใด เทวดาน้อยใหญ่ ใครเล่าไม่อยากได้ปรารถนา เพราะคำว่า ทวยเทพ และองค์เทวา ที่สถิตอยู่บนฟ้า ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ ให้คุณและให้ธรรม
สาธุ
เมื่อกุศลพ่อแม่ไม่ได้มาก ลำบากเกินไป ยกเอาธรรมในใจมาเปรียบเปรยและแอบอ้าง ว่ามนุษย์ เกิดมาในโลกนี้ อย่าไปถือว่าเป็นแก่นสาร และสาระสำคัญ ทุกอย่างนั้นมีเหตุ และมีผล คืออันนี้ลูกเทวดานะลูกเทวดา เขาก็จะมาสอนพ่อแม่แหละ เพราะว่ากุศลของเขาแรง
สาธุสาธุ
แล้วต่อจากนั้น ก็หันหน้าเข้าวัด
ขออนุญาต
ปฏิบัติเคร่งครัด ตามหลักพุทธศาสนา พระสงฆ์องค์เจ้า ที่ได้ร่วมชายคา เห็นแล้วปลื้มอุรา บุคคลนี้ เป็น สัตบุรุษ
สาธ
คือหุมายความว่า
สาธุสาธุ
เป็นชาติ เป็นชาติตระกูลของคนมีบุญ จะวางอะไร ใจนั้นก็ไม่หวาดผวา จะนอน เกินเวลา ของนั้นก็อยู่คงที่ ถ้าจะจุดธูปจุดเทียน ไฟก็ไม่เผาให้ป่นปี้ เพราะสมบัติ ที่คนเขาครองและมี ล้วนแล้วแต่เกิดศีลเกิดทาน คือไม่ต้องไปพูดหรอกนะว่าคนมีบุญแล้วจะมาจุด โบสถ์นี้เนี่ยพังพินาศย่อยยับหมดไอ้คนที่มันจุดพินาศย่อยยับหมดนี่มันมีแต่พวกโจรขโมยที่ มันแฝงตัวมาเป็นคราบนักบุญนะ
ครับ
ใช่ครับ
จะมันจุดอีท่าไหนมันดับไม่ดับเทียนไฟใหม่ไฟใหม่ศาลาวัดไอ้นั่นนะไม่โบสถ์เนี่ยไม่ศาลาหลายหลังนะ
ครับ
กับบุรีรัมย์นี่ก็มี ไปหลายหลังแล้ว อันนี้คือเรื่องของคำว่าบุญ และก็มาเล่าถึงคำว่าเรื่องของการแสวงหาบุญอีก
สาธุสาธุ
คุณโยมทั้งหลายที่ผ่านไปผ่านมา อยากจะกราบไหว้วันทา นั้นมั่นคงขนาดไหน เพราะมีข่าวคราว ออกมาเป็นยกใหญ่ ว่ากุศลที่วางเอาไว้ทำให้ ทำให้ เกิดความหายนะ ทำให้เกิดความหายนะคืออันนี้เรามาพูดถึงคำว่าบุญเล็กๆน้อยๆและกับบุญเพียงแค่พอประมาณ ในครึ่ง 2,500 กว่าปี เทวดาก็มี มารก็มากมาย ต่างก็คับเคี้ยว ทะเลาะกันยกใหญ่ ดึงเอาคน มาแบ่งซ้ายแบ่งขวาเป็นพรรคพวกตนเอง บางทีก็เอาผัวไป ให้สำมะเลเทเมา ยกเอาน้ำเหล้า มากดขี่ข่มเหง ซึ่งภรรยา กำลังสวดมนต์ ตามบทเพลง เอะอะโวยวาย เสียอารมณ์และคร่ำครวญ นั่นก็คือหมายความว่ามารเขาเอาไปคนหนึ่ง โดยเขาให้สามีนั้นเนี่ยกินเหล้าเมาไม้ ไอ้ภรรยานี้ก็อยากจะ สวดมนต์ไหว้พระ มาปั๊บมันก็ด่าเลย เสียอารมณ์แล้วต่อจากนั้นก็คร่ำครวญ เสียอารมณ์และคร่ำครวญ ทำบุญไม่ได้บุญ ไม่รู้ ผีสูญอะไรมาสิงหา เมื่อก่อนนั้นก็เคยร่วมชายคา เหมือนกับเทวดา องค์น้อยใหญ่ แต่พอแต่อายุเกินเลย